ฮะทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ นี่มันก็ดึกแล้วนะ แกมานอนกับฉันก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร ถึงแล้วก็บอกก็แล้วกัน เฮ้ย ไอริน ทำไมมาเร็วจังอะ นี่ไอริน แฟนแกโทรมาเนี่ย จะให้ฉันรับไหม ไม่รับก็ไม่รับ แล้วทำไมแกไม่คุยกันดีๆแล้ว เฮ้ย หลับใส่ซะงั้น นอนก็นอน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ไม่เป็นไรนะเพื่อน ไอริน แกเห็นเหมือนฉันไหม ไอริน หนีไปก่อนซะงั้นน่ะ ฝันไปเหรอเนี่ย โอ้ย แล้วที่นอนอยู่คือใครวะ ไอริน ไปผุดไปเกิดเถอะนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ได้แค่นี้นะ